สวัสดีครับผมสวัสดีพิณบ้านท่าเรือครับผมอัปเดตพิณสิทธิ์ใหม่ๆนะครับ ตามสั่งนะครับ มาดูครับผมสินค้า โปร่งไฟฟ้านะครับ ข้างซ้ายนะครับ ข้างซ้ายเป็นไม้ลักนะครับ นี่สาม contact นะครับ นี่ นี่สาม contact นี่หนึ่ง contact ครับผมนี่ ครับผม โปร่งไฟฟ้า สำหรับคนถนัดซ้ายนะครับ อ่าสั่ง นะครับ นี่สวยๆนะครับ นี่เลย สาม contact แล้วก็หนึ่ง contact นะครับนี่ สาม contact สามพันห้าร้อยนะครับ พอจะได้ทุกตัวนะครับ อ่าหนึ่ง contact สองพันนะครับ ที่รีวิวไปนะครับนี่ เสร็จใหม่ๆนะครับ นี่เลย เตรียมจะส่งนะครับ ซ้าย ผมแล้วก็มี กีตาร์แรมครับไม้ลักครับผมก็ผลิตขึ้นมาตามลูกค้าสั่งนะครับ นะครับ ไม้ลักไม้ขี้เหล็กนะครับนี่นะครับ ข้างขวานะครับนี่ ไฟฟ้าสาม contact นะครับ ไปเลย นะครับ ไฟฟ้าสาม contact ไม้ขี้เหล็กนะครับส่งกีตาร์แรมนะครับ ว้าว เตรียมจะส่งให้ลูกค้า พิณบ้านท่าเรือนะครับอัปเดตดูครับผมอ่าพิณหับซ้ายและขวานะครับ ไฟฟ้านะครับ ขอบคุณครับ